ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าคนโบราณเขาคุมกำเนิดกันยังไง ในยุคนั้นนะครับมันไม่มีทั้งยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนหรือวิธีการคุมกำเนิดอะไรเลย ในคลิปนี้ครับเราจะมาดูกันครับว่าคนในยุคก่อนหน้านั้นเขามีวิธีการคุมกำเนิดกันอย่างไรบ้าง สวัสดีครับหมอวิมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าการคุมกำเนิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกในยุคของเราใช่ไหมครับแต่หารู้ไหมครับว่าการคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณแล้วครับการคุมกำเนิดในยุคโบราณนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีบันทึกมาตั้งแต่เป็นพันๆกว่าปีเลยครับโดยที่พวกเขานะครับอาจจะไม่ได้คำนึงถึงแค่จำนวนของประชากรเท่านั้นพวกเขายังคำนึงถึงในเรื่องของวัฒนธรรมเศรษฐกิจและการเอาตัวรอดในยุคนั้นอีกด้วยครับในสังคมโบราณนะครับก็จะคล้ายกับยุคของเราคือถ้าเกิดว่าเรามีลูกมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เป็นภาระต่อทางครอบครัวดังนั้นเลยครับเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวการคุมกำเนิดก็ถือว่าเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งครับที่คนยุคโบราณให้ความสำคัญมาย้อนกันไปเมื่อประมาณ สี่พัน กว่าปีก่อนนะครับในยุคอียิปต์โบราณเขาก็มีวิธีการคุมกำเนิดที่แตกต่างจากในยุคของเราอย่างแน่นอนเลยครับโดยที่เขานะครับก็จะเอาน้ำผึ้งกับมูลของจระเข้ครับมาผสมรวมกันแล้วมันจะออกมาได้ลักษณะคล้ายๆกับเจลครับพอได้ออกมาเป็นเจลปุ๊บเขาก็จะเอาไปใส่ไว้ในบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงเขาเชื่อกันว่าวิธีการแบบนี้นะครับมันจะช่วยป้องกันไม่ให้อสุจิเนี่ยสามารถเข้าไปในบริเวณช่องคลอดได้รวมไปถึงยังทำให้สภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยไม่เหมาะแก่การปฏิสนธิของอสุจิและไข่อีกด้วยครับด้วยความเหนียวของน้ำผึ้งเนี่ยมันก็จะป้องกันไม่ให้อสุจิเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปได้ในขณะเดียวกันมูลจระเข้จะมีฤทธิ์ความเป็นด่างค่อนข้างสูงครับทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณนั้นไม่เหมาะแก่การดำรงชีวิตของตัวอสุจิครับต่อให้มีอสุจิผ่านเข้าไปได้ก็ไม่สามารถวิ่งไปเจอกับไข่และก่อให้เกิดการปฏิสนธิได้นั่นเองมาดูของทางฝั่งกรีกโรมันกันบ้างนะครับพวกเขาเนี่ยมีสมุนไพรชนิดพิเศษชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่าซิลฟิอุมสมุนไพรชนิดนี้นะครับก่อกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนหรือในแถบทางตอนเหนือของแอฟริกาโดยที่พืชชนิดนี้นะครับมีการถูกบันทึกและถูกค้นพบไว้ว่าสามารถช่วยคุมกำเนิดได้ดีแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าคนโรมันหรือคนกรีกเนี่ยเขาใช้สมุนไพรชนิดนี้ไปเป็นจำนวนมากเลยครับจนในที่สุดนะครับทำให้สมุนไพรชนิดนี้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ในที่สุดด้วยความที่ซิลฟิอุมนะครับเป็นพืชที่มีความหายากอยู่แล้วยิ่งชาวกรีกและชาวโรมันเนี่ยต้องการแสวงหามันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้หายากมากเท่านั้นนอกจากถิ่นที่อยู่ของมันที่มีความหายากแล้วเพราะมันต้องไปหาแถบแอฟริกาทางเหนือใช่ไหมครับตัวมันเองนะครับยังไม่สามารถเพาะปลูกได้อีกด้วยมีการรายงานนะครับในช่วงคริสตศตวรรษที่สองชาวโรมันเนี่ยนิยมเก็บเกี่ยวพืชซิลฟิอุมเนี่ยเอามาใช้ในอาณาจักรเป็นจำนวนมากเลยครับแล้วก็มีการรายงานอีกนะว่าพวกเขาเนี่ยใช้ในการคุมกำเนิดอีกด้วยในบันทึกของชาวโรมันโบราณนะครับกล่าวไว้ว่าตัวซิลฟิอุมเองเนี่ยอาจจะมีสารที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนทำให้ประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยมาไม่ปกติทำให้ไม่สามารถเกิดการตั้งครรภ์ได้ ถ้าหากบางคนนึกภาพตัวซิลฟิอุมไม่ออกนะครับเขาบอกว่าอาจจะมีพืชตระกูลหนึ่งครับที่อาจจะสืบเชื้อสายมาจากต้นซิลฟิอุมนั่นก็คือต้นยี่หร่ายักษ์ครับผ่านจากยุคกรีกโรมันไปนะครับก็มาอยู่ยุคต่อมาในประวัติศาสตร์คือยุคกลางครับมันเป็นยุคที่ไม่ได้มีความเฟื่องฟูทางด้านศิลปวัฒนธรรมเท่าไหร่แต่มันเป็นยุคที่ศาสนาครับมีความเฟื่องฟูมากในยุโรปดังนั้นเลยครับประชากรในยุโรปยุคนั้นอาจจะไม่ได้พึ่งพาแต่แค่สมุนไพรเท่านั้นครับพวกเขาเนี่ยมีวิธีการคุมกำเนิดอีกแบบนึงนะที่แตกต่างจากยุคอื่นๆคือการสวดมนต์ขอพรขอให้ตัวเองไม่ตั้งครรภ์ครับนอกจากนี้นะครับคนยุคกลางก็ยังมีการนำพวกเครื่องรางต่างๆนะครับมาประดับติดตัวไว้เพราะเชื่อว่าเครื่องรางเหล่านี้จะทำให้ไม่ท้องได้สำหรับยุคกลางเองนะครับเขาก็มีสมุนไพรบางชนิดครับที่เชื่อว่าอาจจะช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้สมุนไพรตัวแรกนะครับมีชื่อว่าลูสมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นพืชที่พบมากในแถบยุโรปเลยครับโดยที่มันนะครับจะมีหน้าที่ช่วยในการขับเลือดได้ขับประจำเดือนได้กระตุ้นให้ผู้หญิงมีประจำเดือนได้ครับดังนั้นเลยมันก็จะใช้เป็นยาในการทำแท้งในยุคนั้นในปัจจุบันนะครับก็มีการค้นพบว่าสมุนไพรชนิดนี้มันทำให้ผนังมดลูกของเราเนี่ยเกิดความไม่สมบูรณ์และไม่แข็งแรงจึงไม่เหมาะแก่การฝังตัวของตัวอ่อนที่ได้รับการปฏิสนธิขึ้นมาสองครับคือต้น Juniper Berries ต้นนี้นะครับมีฤทธิ์ในการช่วยบีบตัวของมดลูกถ้าเป็นคุณผู้หญิงบางท่านนะครับถ้าหากคุณมีประจำเดือนเนี่ยและมีอาการปวดท้องนั่นแหละครับเป็นอาการของการที่มดลูกของคุณเนี่ยมีการบีบตัวอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันครับในสมุนไพรที่มีชื่อว่า Juniper Berries เนี่ยมันก็จะทำให้มดลูกของเราบีบตัวบีบตัวอยู่ตลอดเวลาการที่มดลูกบีบตัวตลอดเวลาก็เหมือนกับการขับเลือดออกตลอดเวลาดังนั้นเลยก็จะทำให้มดลูกของเราไม่เหมาะกับการฝังตัวของตัวอ่อนใดๆทีนี้เรามาดูกันแถบเอเชียบ้านเรากันบ้างดีกว่าครับในอารยธรรมจีนนะครับถ้าใครเคยดูหนังจีนโบราณหรือหรือหนังที่อยู่ในเรื่องของวังหลวงมีพระสนมมีพระมเหสีหลายองค์นะมาฟาดฟันกันก็จะเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยจะชอบเอาแบบชาที่ผสมพวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยไปให้นางสนมกินทำให้สนมแท้งสนมตั้งครรภ์ไม่ได้หรือบางเรื่องนะครับเขาก็จะเอาพวกธูปหอมไม้หอมควันหอมเนี่ยไปจุดในตำหนักทำให้เหล่าพระสนมเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถตั้งครรภ์หรือแท้งลูกได้ครับในวัฒนธรรมจีนเองนะครับเขาก็มีการรายงานว่ามีการใช้สมุนไพรเอามาช่วยในเรื่องของการคุมกำเนิดหรือแม้แต่ในการทำแท้งอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับยังมีในเรื่องของการฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายถ้าเกิดเราเคยเห็นในหนังจีนเนี่ยเราจะเห็นพวกหมอหลวงต่างๆเนี่ยมาช่วยฝังเข็มให้กับเหล่านางสนมเหล่ามเหสีนะครับของฮ่องเต้เพื่อให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมีฮอร์โมนที่สมบูรณ์มากขึ้นเหมาะแก่การตั้งครรภ์อีกด้วยครับเรามาดูตัวอย่างของสมุนไพรจีนนะครับบางชนิดที่ใช้ในการคุมกำเนิดกันดีกว่าครับต้นแรกที่มีการพูดถึงนะครับพวกเขาเนี่ยได้รู้จักการนำพวกต้นไอวี่ป่าครับเชื่อกันว่าสามารถควบคุมในเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของประจำเดือนทำให้มันมีความผิดปกติไปได้ครับ สองครับตัวการพลูจีนตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของมดลูกบางคนบอกว่ามันช่วยในการทำความสะอาดมดลูกอีกด้วยซึ่งก็ไม่รู้เนาะว่ามันช่วยทำความสะอาดยังไงหรืออาจจะเป็นยาขับเลือดก็ได้นะครับอันนี้ต้องไปถามคุณหมอแผนจีนเนาะต้นที่สามนะครับคือต้นผักชีล้อมครับต้นนี้เนี่ยมีสารที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งก็จะคล้ายกับเอสโตรเจนของฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายมนุษย์เราที่เราค้นพบในปัจจุบันครับโดยที่ฮอร์โมนตัวนี้นะครับมันจะส่งผลต่อในเรื่องของการตกไข่เป็นการยับยั้งไม่ให้เกิดการตกไข่เกิดขึ้นพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกับยาคุมกำเนิดที่เราใช้ในปัจจุบันนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใช้สมุนไพรของชาวจีนเนี่ยบางทีแล้วเราอาจจะไม่รู้หรอกครับว่าโดสที่เหมาะสมหรือโดสที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยมันเป็นยังไงสมุนไพรหรือแม้แต่ยาทุกชนิดนะครับทุกอย่างเนี่ยมีฤทธิ์ในการรักษาครับแต่ทุกชนิดหากใช้มากเกินไปก็จะเกิดพิษหรือก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกายได้ดังนั้นเลยครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งเพราะในอดีตเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยครับว่าเราจะใช้เท่าไหร่มันถึงจะปลอดภัยและใช้เท่าไหร่มันถึงจะเป็นพิษนอกจากนี้นะครับในบางหลายๆวัฒนธรรมเขาก็มีวิธีการที่ยิ่งแปลกพิสดารมากกว่านั้นครับว่ามันสามารถช่วยคุมกำเนิดได้เรามารู้จักวิธีการแปลกๆของคนในยุคโบราณกันดีกว่านะครับเรื่องแรกเลยครับการเคลื่อนไหวร่างกายมากๆหลังมีเพศสัมพันธ์จะช่วยป้องกันการปฏิสนธิหรือป้องกันการตั้งครรภ์ได้สำหรับเรื่องนี้นะครับคิดว่าอาจจะไม่เป็นจริงนะต่อให้หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราไปโอ้โหขยับหรือเคลื่อนไหวรุนแรงมากๆเลยครับหวังว่าจะไม่ให้เกิดการปฏิสนธิขึ้นเนี่ยมันคงไม่ได้ช่วยนะครับเพราะตราบใดที่อสุจิเข้าไปในร่างกายแล้วเขาก็ยังสามารถว่ายไปจนเจอกับไข่ได้แล้วก็เกิดการปฏิสนธิจนสามารถมาฝังตัวที่ผนังมดลูกของผู้หญิงได้ครับคิดว่านะครับในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าอสุจิเนี่ยมันอยู่ในรูปของน้ำใช่ไหมพอเราเคลื่อนไหวตัวเยอะๆเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆมันอาจจะทำให้น้ำที่มันเข้าไปเนี่ยหลุดออกมาได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยนะครับสองครับก็คือการอาบน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนจัดหรือน้ำเย็นจัดหลังมีเพศสัมพันธ์อันนี้นะครับเป็นความเชื่อที่น่าจะคล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่นี้เพราะด้วยความที่ว่าเขามองว่าอสุจิมันมาอยู่ในรูปของน้ำใช่ไหมพอเข้าไปสู่ในร่างกายการอาบน้ำมันก็คงมันเหมือนการชำระล้างนะครับล้างสิ่งแปลกปลอมออกไปจากร่างกายแต่ก็อย่างที่ว่านะครับพออสุจิมันเข้าไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้วิ่งออกมาหรอกครับเพราะว่าในช่องคลอดของมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดมันมีการเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ได้เป็นท่อตรงๆนะครับในทางช่องคลอดเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะเจอกับมดลูกพอมดลูกเสร็จอสุจิเขาก็ต้องวิ่งไปตามท่อนำไข่ต่อซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีการเลี้ยวรถคดต่างๆมากมายเลยครับซึ่งดังนั้นเนี่ยการอาบน้ำเราไม่สามารถอาบเข้าไปถึงข้างในได้อะดังนั้นแล้วมันคงไม่น่าจะช่วยอย่างแน่นอนเลยครับอีกวิธีหนึ่งครับที่คนโบราณใช้คือการใช้แป้งหรือผงสมุนไพรต่างๆทาบริเวณช่องคลอดนะครับเพื่อทำให้อสุจิที่เข้าไปเนี่ยเกิดการตายได้หรือว่าอสุจิเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าไปได้แต่ถ้าจริงๆแล้วมาฟังดูแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากมีเพศสัมพันธ์เรียบร้อยพออสุจิมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ได้จะออกมาง่ายๆนะครับและต่อให้เราไปอุดไปพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้บริเวณปากช่องคลอดของเราเนี่ย ป้องกันไม่ให้เหมาะสมกับอสุจิอยู่ก็ตาม แต่อสุจิมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นเลยครับถ้าเกิดจะทาหรือทำอะไรกับบริเวณปากช่องคลอดเนี่ยคิดว่าไม่น่าช่วยนะ ในทางกลับกันครับหากเกิดการระคายเคืองที่มากเกินไป หรือการใช้สารอะไรบางอย่างที่มากเกินไปอาจจะเป็นโทษ หรือถ้าสมุนไพรชนิดนั้นมันไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อโรคทำให้เกิดการติดเชื้อบริเวณนั้น หรือทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าไปสู่ในกระแสเลือดและเสียชีวิตตามมาในที่สุดอีกด้วย และสุดท้ายนะครับเขาเชื่อกันว่าการไปสวดมนต์และขอพรกับดวงจันทร์ครับบอกว่าขอได้โปรดเถิดดวงจันทร์ท่านอย่าทำให้ข้าตั้งครรภ์เลยนะในคนโบราณเองครับในหลาย ๆ วัฒนธรรมเขามองว่าดวงจันทร์เป็นเทพเจ้าแห่งความรัก หรือแม้แต่เป็นเทพเจ้าแห่งการให้กำเนิดครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าการไปสวดมนต์บอกองค์ท่านดวงจันทร์ได้โปรดเถิดอย่าให้ข้าตั้งครรภ์เลยอย่าให้ข้ามีลูกเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่คนสมัยนั้นเขาเชื่อแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปขอพรดวงจันทร์ในวันที่คุณตกไข่เนี่ยแล้วมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วยังไงคุณก็ท้องนะครับหลังจากที่มนุษยชาติของพวกเรานะครับฝ่าฟันและพยายามค้นหาวิธีต่างๆในการคุมกำเนิดเนี่ยมาตั้งแต่หลายพันปีก่อนจนกระทั่งเมื่อประมาณเกือบร้อยปีที่แล้วนะครับเราได้เริ่มรู้จักกับระบบที่เรียกว่าระบบฮอร์โมนและระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ครับเมื่อเราทำความเข้าใจและเริ่มรู้จักมันมากขึ้นแล้วสิ่งที่ตามมาคือเราสามารถที่จะคุมกำเนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับวงการคุมกำเนิดเนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นครับเพราะมนุษย์อย่างเรารู้จักฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจนฮอร์โมนที่ช่วยในการตั้งครรภ์อย่างโปรเจสเตอโรนครับเมื่อเรารู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็นำไปสู่การค้นพบยาคุมครั้งแรกของโลกเพราะเนื่องจากว่าเราสามารถจัดการและเราสามารถเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยมาสร้างแล้วก็เลียนแบบธรรมชาติให้ไม่เกิดการตกไข่ได้ดังนั้นครับก็เลยทำให้มนุษยชาติของเราเนี่ยสามารถค้นพบการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อมาถึงในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ นะครับในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มียาคุมกำเนิดตัวแรกครับที่ได้รับการอนุมัติในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกครับยาตัวนี้นะครับก็เป็นยาคล้ายๆกับฮอร์โมนที่พูดไปเมื่อสักครู่ครับโดยการทำงานของมันนะครับมันจะทำให้เกิดการยับยั้งการตกไข่รวมไปถึงเกิดมูกที่บริเวณปากมดลูกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิสนธิดังนั้นเลยมันเลยกลายเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพและใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังกันในวันนี้หวังว่าจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับและถ้าใครอยากให้เล่าเรื่องราวอะไรนะที่เกี่ยวกับทั้งการแพทย์และประวัติศาสตร์สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ